บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากนักบินฝูงบินผาดแผลงอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของทัพฟ้าไทย ฝูงบินผาดแผลงในระดับนานาชาติเปรียบเสมือนอีกหนึ่งขบวนกองเกียรติยศของกองทัพอากาศ ผู้ขับเครื่องบินจึงต้องเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับและยกย่องในด้านความชำนาญในการขับเครื่องบินผาดแผลง และฝูงบินผาดแผลง Blue Phoenix ก็เป็นอีกหนึ่งฝูงบินผาดแผลงเชื้อสายไทยอันน่าภาคภูมิใจ
เดิมทีจริงๆแล้วการบินหมู่นั้นมันเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับของการฝึกบินของนักบินกองทัพอากาศทุกคนอยู่แล้ว แต่ความยากในเรื่องของการฝึกและความยากในเรื่องของการที่จะนำไปเพื่อการแสดงนั้นมันก็มีความยากในอีกมิติหนึ่งหมายความว่าการบินหมู่ปกตินั้นก็เป็นที่ทราบดีนะครับเครื่องบินที่อยู่ใกล้กันนั้นค่อนข้างจะยากอยู่แล้วแต่ทีนี้เราต้องนำมาบินที่ความสูงต่ำและยังคงต้องบินในท่าทางที่ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับและก็ยังจะต้องจัดให้มันเป็นการแสดงอีกดังนั้นจึงจะต้องวางแผนในเรื่องการฝึกเป็นอย่างดี
กว่าจะมาเป็นฝูงบินผาดแผลง Blue Phoenix ที่สร้างความภูมิใจให้แก่คนไทยทั้งชาติอย่างวันนี้ เหล่านักบินต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก พร้อมทั้งต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์และมีความชำนาญอย่างสูงกว่านักบินทั่วไป
รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ ในฐานะที่ตัวเองนั้น นอกจากจะได้เป็นนายทหารอากาศเป็นนายทหารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับ ได้เป็นนายทหารนักบินเป็นครูการบินของโรงเรียนการบินของกองทัพอากาศแล้ววันนี้เราได้รับมอบภารกิจจากท่านผู้บัญชาการทหารอากาศให้ปฏิบัติหน้าที่หมู่บินผาดแผลงบลูฟีนิกซ์ก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับที่ได้รับหน้าที่นี้ครับ
ไทยเบฟขอบันทึก นักบินฝูงบินผาดแผลงอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของทัพฟ้าไทยเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน